สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าช่องรู้จักไอไมนะครับผมโอเค ทุกคนซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิว ไอ ดี หลักของผมนะครับ ซึ่ง ไอ ดี หลักของผมเนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่คุณรู้ไหมก็คือมูลค่าประมาณ สองร้อยสามสิบแปด บาทนะครับผมก็คือเล่นมาเนี่ยจนเวลยี่สิบเก้านะครับผมเติมไปทั้งหมด สองร้อยสามสิบแปด บาท ซึ่งถือว่าเติมไม่เยอะนะฮะก็คือผมซื้อ Season Pass เนี่ย Kingdom Pass เนี่ยก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทเนาะไอของ iOS นะครับแล้วก็มันจะมีแพ็กเกจอ่าแพ็กเกจแปดสิบเก้า บาทนะครับอ่าแพ็กเกจไหนนะ น่าจะแพ็กเกจอันนี้มั้งครับ ที่ผมซื้อไปนะ คือ <laughs> มีงบอยู่ประมาณนี้นะครับผมก็ก็อันนี้บอกไว้ก่อนนะ ไอ ดี นี้ไม่เคยรีนะครับผมก็คือผูกเมลผูกเมลอะไรพวกนี้ก็เรียบร้อยเลยฮะเนี่ยเมลผมก็สร้างมาแบบเมืองใหญ่มากตอนนี้เลเวลเยอะมากครับอ่ะเดี๋ยวบางคนอาจจะไม่เชื่อว่าผมเติม สองร้อยสามสิบแปด บาทนะครับเดี๋ยวผมจะไปให้ดูหน้าเติมเงินนะครับของ iOS นะโอเคไปดูกันเลยครับนี่นะครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่ในหน้าที่มีประวัติการซื้อหรือเติมเงินนะครับของของเกี่ยวกับเกมหรือระบบอะไรใน iOS นะครับ App Store อะไรประมาณนี้เนาะนี่เลยประวัติการซื้อนี่ฮะก็มีประมาณนี้ที่เหลือก็ไม่มีแล้วก็นี่ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองมกราก็จะมีแต่ Cookie Run นะครับผมก็ซื้อครั้งแรกก็หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทเนาะ Kingdom Pass นะครับผมอีกแปดสิบเก้าก็คือแบบแพ็คเติบโตอะไรประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรากลับเข้าไปในเกมนะครับผมตอนนี้เราก็กลับเข้ามาในเกมแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมอัพก่อน เดี๋ยวผมจะให้ไปดูตัวนะครับผมว่าผมมีตัวอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวขอเก็บของก่อนนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ผลิตนมก่อน อัปเกรดได้ใช่ไหม โอเค ป่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวนะก็คุกกี้ของผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็มี
서 두르지 않으면 계획에 차질이 생기겠 어요.
คุกกี้ รสเอสเปรสโซ่นะครับสองดาวเนาะก็คือมันออกมาให้โอเคอัพก่อนอัพ skill ก่อนให้ skill แรงๆนะ
넋 놓고 있다간 한순 간에
อันนี้ คุกกี้รสซอสพริกก็คือเขามีให้อยู่แล้วนะตัวนี้เขาคือมันล็อกไว้อยู่แล้วนะครับน่าจะมีทุกคนนะอันนี้
알 지? 눈 물 쏙 빠지게.
좌절하지 말고 나아 가자고요.
แล้วก็คุกกี้รสนมนะครับก็คือผมเปิดมาตอนที่เขาแจกเพชรอะเปิดได้มาพอดีฮะก็เอสเปรสโซ่สองดาวซอสพริกหนึ่งดาวรสนมไม่มีดาวนะครับแล้วก็
새 싹들아, 안녕?
คุกกี้รสสมุนไพรนะครับอันนี้ก็เปิดได้เหมือนกันนะต่อไปก็จะเป็นตัวที่ผมใช้นะก็จะเป็นตัวนี้ฮะ
내 농담에 불만 있어? 그 럼
เป็นแท้งนะครับผม
물도 가져와. <laughs>
คือผมเอามายืนนะ สี่พันแปด
우 리에 게 두려움이 스 며들 틈은
แต่จริงถ้าผมใช้ตัวนี้
없었네.
ผมไม่รู้มันจะ work ป่ะนะแต่ผมกลัวนมมันยืนไม่ไหวแต่ตัวนี้มันก็เป็นสายฮิลใช่ไหม
지금 이 순 간 을 노래할게요.
ก็ผมจะใช้ประมาณเซตนี้ก็จะมีเอสเปรสโซ่ซอสพริกนมสมุนไพรแล้วก็
좋아. 가끔은 현장에도 나가야 해.
อะโวคาโดครับอะโวคาโดนะ โอเค แล้วตอนนี้มาดูกันว่าผมใช้ combo เนี่ยมาถึงด่านที่เท่าไหร่นะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็อยู่ในด่านที่หกนะครับ เมืองที่หกนะ เมืองที่หก ด่านที่ยี่สิบแปดนะครับหกขีดสี่สิบแปดนะครับผม เอ้ย ขีดยี่สิบแปดนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าผมจะไหวหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คือน่าจะบอสสุดท้ายแล้วมั้งครับของด่านนี้นะ มาดูกันนะว่าผมจะสู้ได้หรือเปล่านะครับ เออ ลืมบอกไปสมบัติที่ผมมีนะครับ ผมก็อันนี้เลย ตำราพิชิตศึกของผู้แสวงบุญนะครับ ก็เมื่อคืนเปิดได้มามันมีสี่ใบฟรี ก็คือไอ้ที่ login อะนั่นแหละ ผมได้มาก็เปิดได้มาอันเดียว <laughs> ผมก็ที่ผมจะใช้ก็จะมีอ่าเราดูตรงนี้ได้นี่ใช่ไหมเนี่ยตำราพิชิตของผู้แสวงบุญนะครับ แล้วก็เคียวคมสุดสะพรึงนะครับผม และตามด้วยเขาขวาของวิญญาณเฝ้าประตูนะครับ ซึ่งเขาขวาของวิญญาณเฝ้าประตูเนี่ยก็คือเพิ่ม defense ให้เรานะ ให้ทั้งทีมอะเราแบบอึดขึ้นประมาณนี้นะ ส่วนอันนี้ก็จะเพิ่มอัตราโจมตี critical ให้ทุกที่ทุกตัวนะครับ ก็คือทุกตัวตีติดคินะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าถ้าตัว heal อะตีติดคิมันจะทำให้ heal เพิ่มหรืออะไร ผมว่าไม่น่าเกี่ยวนะ อันนี้ก็คือได้รับพลังจากตำราพิชิตศึกนะครับผม และเพิ่มพลังโจมตีให้แก่ฮีโร่ทุกตัวนะครับ ก็คือเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าผมจะไหวหรือเปล่านะ เข้ามาเรียบร้อยนะครับ โอ้โห มาถึงก็โดน stun เลย
땅의 평화를
도망쳐 보시죠.
이번 건 좀 매울 걸!
무럭 무럭 자라라.
อื้อหือ ดูดูตีโคตรแรงครับ ถึกไหม ถึกไหม
도망쳐 보시죠.
이번 건 좀 매울걸!
이 땅의 평화를 무럭무럭 자라라.
ถึกอยู่นะ เอสเปรสโซ่ดูดูเอสเปรสโซ่
도망 쳐 보시 죠.
이번 건 좀 매울걸!
skill ทุกคนอืมก็คือผมอาจจะดวงดีที่ได้เอสเปรสโซ่มาอัพดาวเพิ่มประมาณนี้นะ มันก็เลยทำให้แบบเอสเปรสโซ่ดูแรงขึ้นนะครับ นี่เราก็เก็บเหรียญไป นี่แน่
도망 쳐 보시죠.
이번 건 좀 매울걸!
ปั๊มเรียบร้อย
자라라. 이 땅의 평화를
นี่หูโคตรแรงทุกคน ผมว่าน่าจะผ่านชิวๆนะ
이번 건 좀 매 울 걸!
도 망쳐 보시죠.
จริงๆนะ ถ้าผมไม่ได้สมบัติเนี่ย ผมไม่ได้มาไกลขนาดนี้นะ เมื่อเมื่อคืนนะครับ มาได้เพราะสมบัติ <laughs> ชิ้นเดียวเลย เฮ้ย แท้งเราจะตาย ไม่เป็นไรครับ ก็คือเราแค่ผ่านไว้ก่อน
무럭 자라 라.
เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บตก
도망 쳐 보시 죠.
이 번 건 좀 매울걸!
ก็ได้ เก็บตกทีหลังครับ
성공!
แต่ผมก็ไม่รู้จะไหวไหมเนี่ย
운이 나쁘 군요.
โอ้โห ดูทรงไม่น่าจะไหวอะทุกคน
자라라.
ไม่มี damage แล้ว
쉬어야겠어요. 이 땅의 평화를
แต่ถ้าสมมติผมกด skill เองอะ
모두에게 가오를
ถ้าถ้าหากผมกด skill เองอะครับ อาจจะสู้ได้ก็ได้นะ ลองแบบกด skill เองนะ แบบไม่ได้ไอ้นี่ ไม่ได้เปิด auto skill นะครับ ก็คือให้มันติอ่าเพิ่มความไวแหละ แต่เรากด skill ใช้เองนะครับ
도망쳐 보시죠.
이번 건 좀 매울걸!
โอเค
이 땅의 평화를
บัม ประมาณนี้เนาะ
도망쳐 보시죠.
이번 건 좀 매울걸!
เฮ้ยผมลืมฮิวให้เพื่อน ไม่ไม่เป็นไร เดี๋ยว
이 땅의 평화를 무럭무럭 자라 라.
แต่ฮิวไว้หน่อยก็ดีเนาะ
도망쳐 보시죠.
이번 건 좀 매울걸!
อือหือ ก็โดนเจ็บอยู่นะ ผมว่าผมใช้ skill พลาดเมื่อกี้
도망쳐 보시죠.
เอ้า
이 땅의 평화를
โดนเลยทีนี้
이 번 건 좀 매울걸!
무럭무럭 자라라.
พลาดนิดนึงอะ เจอบอสเลยไหม ยังไม่เจอ
도 망쳐 보시죠.
ผมโดน stun ไงเมื่อกี้ เลยพลาดไปหน่อย
이번 건 좀 매울걸!
คุยไป
이 땅 의 평화를 도망쳐 보시죠.
โอ้โห
이번 건 좀 매울걸!
무럭무럭 자라라.
ผมว่ามัน มันเป็นปัญหาไอ้ตรง ไอ้ตรง โอ้โห ลูกน้องมันเนี่ย
도망쳐 보시죠. 이 땅의 평화를 무럭무럭 자라라.
เอ้ย นิดเดียว นิดเดียว นิดเดียว
도망쳐 보시 죠.
นิดเดียวนิดเดียว โอ้โห เกือบแพ้ทุกคน เออ คือถ้าสมมติเรากดคอม อ่า กด skill เองอะ โอกาสชนะมันก็ มันก็เยอะกว่าเนาะ ก็คือเราสามารถกำหนดได้ว่าเราจะใช้ skill ตรงไหน เพราะ เพราะว่าเวลามันจะทำให้เราแบบไอ้นี่ได้ไง สมมติถ้าเราเปิด auto ใช่ไหม มันก็เปิด skill ไปหมดเลยไง คือมันไม่ต้องรอ แต่ถ้าสมมติเรากดเองอะ เราหาจังหวะในการกดได้ครับ ถ้าเปิด auto ก็คือมันกดไปเลยอะ โอเค เราผ่านด่านนี้ โอ้โห เลเวลสามสิบแล้วครับ ไปด่านที่เจ็ด เดี๋ยวเรากดลองสักอีกหนึ่งรอบนะ อ้าว อันนี้อยู่ในเมืองไง โอ้โห ห้าแสน อี พี ขึ้นเยอะมากก็คือหลังๆเนี่ยเวลขึ้นไวมากทุกคน เวลขึ้นไวมากนะครับ ปะหนึ่งรอบ คือผมอยากได้ rune นะ จริงๆ rune สีแดง epic อ่ะ ก็คือเราก็เอามาตีบวกตีบวก แล้วเอฟเฟกต์มันเพิ่มเยอะไง หลังจากนั้นเราก็เปิด auto ครับ
도망쳐 보시죠.
อ่า ด่านไหนที่เราแบบ
이번 건 좀 매 울
สู้ไม่ไหวหรือแพ้
무럭 무
까?
ประมาณเนี้ย
럭 자라라.
เราลองกด skill เองดูนะครับ อาจจะช่วยเราได้นะ ส่วนหนึ่งนะครับ
도망쳐 보시죠.
ไม่ส่วนหนึ่งเยอะเลย
이 땅의 평화를
이번 건 좀 매울 까?
แต่การเปิด auto อ่ะมันช่วยให้เราได้ส่วนหนึ่งเออประมาณนี้
무럭무럭 자라라.
แต่ผมไม่รู้ว่าจะเริ่มไหวหรือเปล่า อีกอย่างคือตอนนี้
도망쳐 보시죠.
เลเวลของฮีโร่ผมอ่ะมันน้อย
이 번 건 좀 매울 까?
คือผมต้องหา
이 땅 의 평화 를
ของมาอัพเลเวลตัวละครนะครับ เพื่อที่จะให้เลเวลมัน
무럭 무럭 자라라.
โอเคกับด่านที่เราไปเนาะ
도망쳐 보시죠.
이번 건 좀 매울까?
ตอนนี้ยังเวลยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดอยู่เลยอะ
무럭무럭 자라라.
แต่ถ้าสมมติเราไม่ใช่สายเติมนะเราก็ต้อง
도망 쳐 보 시죠.
이번 건 좀 매 울까?
อดทนนะฟาร์มไปเรื่อยๆครับ เราไม่ต้องรีบนะ ยังไงเราก็เวลไปไกลอยู่แล้ว ผมคิดว่ายังไงทุกคนก็สามารถทำฮีโร่ขึ้นห้าดาวได้นะ
무럭무럭 자라 라.
สายฟรีแบบไม่เติมนะ แต่ต้องใช้เวลา
도 망쳐 보 시죠.
이번 건 좀 매울 까?
มากกว่าสายเติมนิดนึงนะครับ โอเค เราก็ไม่ได้ผ่านสามดาวอะไร ก็คือว่าเราผ่านเนาะ เราก็แค่เอาผ่านให้มันปลดล็อกในการอัปเกรดปราสาทของเรานะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมกลับไปในเมืองนะ เดี๋ยวผมพาดูเมืองเต็มๆของผมนะครับผม ขับไป อันนี้ผมก็ไม่รู้คิดอะไรครับ ก็สร้างไว้ นี่ฮะ รถไฟผมก็ปลดล็อกที่สอง สอง สองคันแล้วนะ เขาเรียกเป็นคันปะ อันนี้ก็เป็นเมืองน้ำแข็งนะ ผมอยากได้แบบโทนน้ำแข็งหิมะอะไรประมาณนี้ ก็มีร้านข้าวอะไรพวกนี้อยู่ตรงนี้ฮะ ส่วนเราลงมาก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับผม หมู่บ้านของคนอะไรพวกนี้พักอาศัย ปึ๊บปึ๊บ พอเดินมาตรงนี้ปุ๊บ เราก็จะกลายเป็นโซนแบบโรงงานผลิตอะไรพวกนี้นะ ผลิตของผลิตอะไรพวกนี้ ผมก็จัดเรียงไปแบบนี้ ก็คือถ้าเป็นไม้ก็อยู่ใกล้ๆกันครับไม้ นี่ผมก็สร้างไป ปั๊บ อ่า ไม้นี่น้อยฮะ ผมก็สร้างไป ก็คือพวกนี้ก็จำเป็นนะครับ จำเป็นหมดเลยนะ อันนี้ผมสร้างไปก่อนนะ เพราะเดี๋ยวมันต้องใช้ครับ เอากดผิดอีก คือมันต้องใช้ส่ง ส่ง อ่า ขอพรหรืออะไรเนี่ย ตรงเนี้ย อันนี้ผมก็จะสร้างไอ้ตรงนี้นะครับ เพื่อที่ผมจะไปใส่ในรถไฟเนาะ อันนี้ผมสร้างไปแล้ว อ่า ผมสร้างสีแดงบ้าง สีแดงไม่ค่อยได้สร้างเลยนะครับ น้ำตาลนะ อย่าลืมนะ น้ำตาลนี่คือแบบบางทีมันก็จำเป็นมาก บางทีก็ไม่จำเป็นมันเฟ้อ มาแล้ว ผมลืมสร้างอีกอันนึงอ่ะ อันนี้สร้างไปแล้ว โอเค รอผลิตครับ ต่อไปเดี๋ยวผมก็จะเริ่มอัพขึ้นเลเวลสองนะ ทุกคนอย่าลืมอัพ อัพขึ้นนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราไม่มีของแบบสร้างฐานสร้างอะไรนะ อย่างผมก็ต้องเริ่มอัพแล้วเนี่ย ประมาณนี้นะ ก็คุกกี้ผมมีประมาณ ยี่สิบสี่ ตัวนะครับ ก็ยังขาดอีกเยอะเลย เกลือตลอดเลยเปิดมา อ่ rank นะครับ rank rank arena ผมก็ใช้เซตแบบตีมอนไม่แก่แหละ ใช้เซตนั้นเลย ผมก็อยู่ที่ตอนนี้อยู่ประมาณ tier เก้าร้อยนะครับผมก็ได้ ห้าพัน เพชรเนาะ tier เก้าร้อยโอ้ถ้าขึ้นไปแบบ top แปดสิบ ก็คุ้มแล้วนะได้ top อ่า tier tier สองพันอ่ะ หมื่นห้าพัน ครับก็ผมก็ว่าก็ก็ก็โอเคแล้วนะ แต่ก็สำหรับผมเราสายฟรีก็อดทนหน่อยครับ ค่อยๆ อันนี้ไปนะเอ่อแล้วก็ส่วนวิธีหาเงินก็เข้ามาเนี่ยครับต้นแห่งความหวังเนี่ยครับเราก็ทำอะไรส่งไปเรื่อยๆครับเราก็จะได้มาเนาะเนี่ยอย่างหมื่นหกหมื่นเก้าหมื่นสองเนี่ยเราขาดอะไรเราก็ไปผลิตแล้วก็มาส่งครับประมาณนี้นะ ไม่ยากนะไม่ยาก ส่วนเลเวลตรงเนี้ยเราก็อ่าเดี๋ยวก่อนนะ ส่วนเลเวลเลเวลตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครยังเวลน้อยก็ทำอะไรพวกนี้สร้างผลิตสร้างผลิตอะไรพวกนี้ไปเรื่อยๆหรือไม่ก็กดตรง quest ครับ quest พวกนี้แล้วกดที่ go ครับมันก็จะไปให้เรานะ ตรงนี้เราก็อย่าลืมอัพด้วยนะครับผมเราจะได้มีเงินมีของอะไรมาอัพตัวละครเราเพิ่มเข้าไปนะ แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็อย่าลืมทำนะครับผมเราจะได้ส่วนเศษ rune นะครับ rune แล้วก็อ่าเศษ rune นะไม่ใช่สิท็อปปิ้งเออเขาเรียกว่าท็อปปิ้งเศษท็อปปิ้งนะครับ
비효 율적이에요.
นี่เลยพวกนี้เลย
더 빠 른 방법이 있을 텐데.
เราก็เอามาอัพเนี่ยเราก็จะได้เศษอันเนี้ยมาอัพมาอัพเกรด rune ไอ้มาอัพเกรดท็อปปิ้งประมาณนี้ครับทำให้แบบเรามีพลังเยอะขึ้นเนาะอ่าการสร้างของตกแต่งพวกนี้มันมีเอฟเฟกต์ด้วยนะทุกคน อย่างไอตัวเนี้ยเนี่ยมันเพิ่ม critical บวกสามอ่ะก็คือถ้าเราสร้างนี่เราก็จะได้ critical เพิ่มอะไรพวกเนี้ยเราก็ต้องลองลองดูครับลองศึกษาไปเรื่อยทุกคนมันไม่ค่อยยากอะไรนะก็ไม่น่าจะมีอะไรครับสำหรับใครที่อยาก add เพื่อนผมก็สามารถ add มาได้เลยนะครับหนึ่งเก้าเก้าหก ไอ นะครับผมหรือไม่ก็พิมพ์ ไอ ดี เอ็ม ไอ ดี ครับ แอล เอส เอ็ม ดี เอ็น แปดห้าสี่เจ็ด นะครับผมตรงนี้เลยแล้วก็ add มาได้เลย ถามว่า add ตรงไหนก็ไปตรงเพื่อนนะครับนี่เลยนี่นะเห็นไหมข้างๆเพชรอะสีน้ำตาลนะครับกดเพื่อนแล้วก็เพิ่มเพื่อนนะครับแล้วเราก็พิมพ์ไปเลยประมาณนี้เนาะก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะเริ่มกดขยายแผนที่ไปเรื่อยนะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้าถ้าพัฒนาไปถึงไหนแล้ว ผมก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับจากรีวิว ไอ ดี หลักของผมเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็ยังไงถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย